ยี่สิบมาละ ยี่สิบก็ล้างเองเถอะจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้กินขนมจีนอีกแล้วค่ะ นี่ขนมจีนแกงไก่ค่ะ มาจากกินด้วยกันนะคะ
ไปใครจะล้างเอ็มใครจะล้างหญิง
นี่ผักเรา มาจ้ากินด้วยกันนะคะ สาวๆกินอิ่มมันหมดแล้ว เมื่อกี้สาวๆเขากิน ไปหมดแล้ว อิ่มกันหมดแล้ว มานะจ้ากินด้วยกันค่ะ กินขนมจีนด้วยกัน
ยิ่งล้างยากกว่า
เนี่ยอันนี้อร่อยชอบ
ไอ้เค้กมัน
ของชอบของชอบ
เค้กมันฟอกเยอะ อืม ถามปาสิปาเคยล้าง อีพิมพ์มายีทำไร
กินยังไงก็อร่อย เพราะว่าทำเอง <laughs> ทำเองก็ต้องอร่อยเองเนาะ ทำเองอร่อยเอง
จะเอาไปไหนอ่ะ
ตีนอีกแล้ว ตรีนตรีน
ไม่ไปถามแล้วอย่าว่า
มานะคะกินด้วยกันนี่ อร่อยอร่อย สาวๆกินอิ่มแล้ว นี่แม่กินมั่งลูกๆกินอิ่มแล้วไปล้างลงล้างรถพากันไปเที่ยว ลอยกระทงลอยกระเทงกันฝนก็ตกอยู่นี่ฝนตก
กระทงมันแพง
ดีนะเมื่อวานน่ะฝนตก พอจะลอยกระทง
กระทงมันแพงเงินไม่พอ
มันหยุดน่ะ ฝนตกทั้งวันเลย พอถึงตอนเย็นๆจะไปลอยกระทง
จริงว่า
ฝนหยุดให้ลอยกระทง
มันบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าไม่ซื้อหรอกกระทงอ่ะแพงร้อยตั้งตั้งร้อยกว่า
ไปลอยกระทงไม่ได้ลอยกระทงหรอกมันน่ะ
มันบอกอย่างเงี้ย
ไปเล่นกัน
แต่มันก็ซื้ออยู่ดีนะเว้ยคนเรา
มาจ้ากินด้วยกันนะคะ
หน้าศาลมันก็ยังแพงอย่างเงี้ยแหละ
อืม
หน้าศาลก็มี
อร่อย
โง่ไง น้องมันก็บอกน้องมันก็บอกอยู่ว่ามันโง่
มาจ้า ใครหิวมาเลยนะคะ เข้ามาเลย เต็มหม้อใหญ่เลย
ก็อยู่อันเนี้ยอยู่บางแสนอะตอนนั้นอะเขาเอากระทงมาให้อะเขาให้ฟรีแหละโคตรใหญ่อะแต่ว่ามันเลยเที่ยงคืนแล้วกูเลยไม่ลอย
อร่อยมากๆ เมื่อคืนเขา ลูกๆเขาพากันนัดกัน กับเพื่อนไปลอยกระทง
ยืนทำอะไรคะน้องยืนสวยหรือเปล่า
หมาคนที่เดินถอนรถแถวนั้นน่ะเป็นของที่หา
ไปพิม
ลอยกระทงบางแสน บอกคนเยอะมากเลย
ถอดมาประกอบไม่ได้จบแล้วนะ เข็นรถกลับบ้าน
อ๋อ น้องปีใหม่นะจ๊ะ น้องปีใหม่อ่ะ เขาไปลอยกระทงอยู่สมุทรปราการค่ะ ตาเขามารับไปลอยกระทงสมุทรปราการยังไม่กลับมาเลย น้องปีใหม่ไปลอยไกลกว่าเพื่อนเลย น้องปีใหม่
คุยกับเพื่อนห้อง เอาเหรอ
แต่ย่าก็ลอยอยู่นี่แหละข้างบ้านนี่แหละ วัดตรง ข้างบ้านเขาก็จัด
เดินไปหาแม่
จัดทุกปี ปีที่แล้วก็ไปลอยตรงนี้ กินด้วยกันค่ะ อืม ตีนเปื่อยมากๆเลย ไปตลาดแต่เช้า ซื้อเครื่องมาทำ หิว วันนี้ได้กะทิสด มันก็เลยอร่อยพิเศษ กะทิมาคั้นใหม่ๆเลย เลยอร่อยพิเศษดูดูสิดูหน้าตา อืม ทำใหญ่ๆเลยจ้า มาจ้า ว่าจะทอดปลาสลิดกิน ปลาสลิดพ่อตา น้อง น้องปีใหม่เขาซื้อมาให้ ตาน้องปีใหม่เขามารับน้องปีใหม่เมื่อวานเขาซื้อปลาสลิดมาให้ ยังไม่ได้กินเลย ของชอบ อันนี้ก็ชอบ อันนั้นก็ชอบชอบหมดเลย
แม่ไอ้สัตว์ลำบากเลย
แต่ก่อนอยู่บางบ่อ อยู่สมุทรปราการนั่นแหละ อยู่แถวแถวบางบ่อ ก็เลยกินตลอด มาอยู่นี่มันไกล อยู่ชลบุรีมันไม่ค่อยมี ก็เลยไม่ค่อยได้กิน นานๆที
ไอ้อ้อมเหมือนกูนั่ง
พ่อ
นานๆทีตาเขา
พ่อไปไหนอ่ะ
มารับน้องปีใหม่ เขาซื้อมาฝาก ถึงได้กิน ไม่ค่อยจะไป
โอ้ยแกออกเลยแกออกเลยแกออกเลย
ถ้าไปก็ ถ้าไปก็จะไปแวะไปซื้อ แต่ก่อนจะไปไปวัดวัดหงทองอ่ะ ตรงปากทางเข้าน่ะ มีร้านหนึ่งร้านประจำตรงนั้นน่ะ อร่อยอยู่
ล้างเร็วมาก
ทำใหญ่ๆมา ตอนนี้ก็กินขนมจีนไปก่อนค่ะ
ไอ้อ้อนอ้อนมึงลองยางนะถ้ายางถ้ายางมึงดำให้มึงขับขอบยาง
อืม อืม
แพ้เลยเอาเอารถกระบะให้สะอาดดีขับขอบยาง
จำปูมาเมื่อคืน
แม็กดีกว่าใจเย็นดีกว่า
โอ้ยหกเลย
เออไม่มี
นี่แหละเอาสองคน
เมื่อคืนไปลอยกระทง ซื้อยำปูม้ามา
ไปไหนไม่รู้
ตัวอย่างใหญ่เลย สี่ตัว
เอ้ยแพง
กินไม่หมดกินคนเดียว
มึงแหละไอ้เหี้ย ว่ามัน
ซื้อซื้อหลายอย่างเนาะ
คนนึงก็ติดไปไหนก็ไม่รู้โอ้โห
ทั้งหอยทอดทั้งผัดไทย
ไปจะมี
ทั้งอะไร
อีกคนนึงก็ลงเสือ
แล้วเมื่อคืนนะ
อย่าอย่าอย่าบอก
บ้านน้องตรงข้ามเขาก็
คนนึงก็อ้วกอ้วกอ้วก
เอาหอย เอาหอยหวานหอยแครงมาให้เต็มเลย
ใครมาด้วย
กินสองคน
กูงงว่า
กับแฟน
กูอะอะไรวะกูกูไม่รู้เลยนะเว้ยว่าเห็นที่กูอะใครขมับ
ลูกเขา ไปงานไม่กลับไอเราลอยกระทงเสร็จแล้วก็ขับเขาเข้าไปงานเขาวัยรุ่นเขาก็เที่ยวต่อกัน
สภาพ ไอ้เหี้ยโคตรนี่เลย แล้วไม่นั่งนิ่งเลยนะว่านั่งเอียงซ้ายเอียงขวา
เออจะตกรถแหละตกรถแหละ แม่งนั่งเฉยๆด้วยนะเมื่อคืนอะแม่งจะเผาเลย
แล้วเสียงเข้าป่ะเนี่ย ดูได้ยินเสียงไหมน่ะ เจี้ยวเจี้ยวอยู่ข้างนอกอะ
เงินเยอะพากันกินแล้วขนมโอ้
ฮะ
ไป กูฟ้องแม่กูแน่แม่ แม่ไปถามพ่อดีกว่าเลย
เสียงเจี้ยวเจี้ยวกันอยู่ ล้างรถกัน
อีแพ้อีแพ้บอกไม่แพ้
แล้วรถเป็นไรอะคะ รถเพื่อนเลยพิมพ์เป็นไร
เออใช่วันเกิดมัน
ไม่รู้เป็นไรไม่ได้เป็นไรไม่รู้
ไม่ก็มาวันเกิดเพื่อนไง
เสียง
เพื่อนมันเกิดปีปีละครั้งไม่ไม่ได้เกิดปีไม่ได้เกิด
หก กี่คน ห้าคน
โทษโทษโทษ
เพื่อนเข้ามาอีกคนหนึ่งเมื่อกี้
ติดมาคนเมายา
เฮ้ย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 
พ่อก็เลยให้ล้างรถกันเลยสามคัน
เล่นแรงอยู่เด้อ
โมไซค์บ้านนี้โมไซค์เยอะบ้านนี้ อยู่นี่อยู่นี่มันต้องมีโมไซค์ค่ะ
กูอะเมื่อไหร่ผมยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่หรอก แบบถ้าไม่มีโมไซค์มันก็ไปไหนลำบาก มีแต่รถใหญ่มันก็
ๆเออใช่ไหม
รถใหญ่ก็
กูไวเฉยเลย
ไปไกล ไป ถ้าออกจากบ้านปากซอยอย่างนี้ ออกหน้าหมู่บ้านก็ต้อง เอาต้องมีรถโมไซค์ไป
ตัวนี้ ไอแดงหรือเปล่า
อยู่นี่ไม่มีรถแล้วไม่มีรถสองแถวรถเมล์รถอะไรไม่มีค่ะต้องออกไปเป็นประมาณ
ไอแดง
ประมาณห้ากิโลอะ ห้ากิโลเนาะถึงจะมีรถรถรถโดยสาร
ที่ดูดิ เสร็จแล้วมึงอันนี้เสร็จจริงจัง
มันมากเลยนะนี่ทำอย่างข้นเลยดูดิ
ไม่มาด่ามันมึงอ้วนอ่ะ อย่ามาต้องอยู่อ่ะ ไอ้ยังหูไหลของช้าง เริ่ม
น้องปีใหม่อยู่ก็เจ้าเจ้าเจ้าจะไปเล่นน้ำล้างรถกับเขาหมดแล้วนะ
รักหรอก รักเด็ก กี่ล้านคนที่ต้องรักอ่ะ โอ้โห เผาอะไรไม่มีตะคน อุ้ยแรงอยู่นะ โง่ เปิด เอ้า ถ้าโง่ก็จะเปิดไม่ติด โอ้มันต้องหมุนขึ้นมาแล้วเนี่ย กู
แค่ตีนดีกว่า
สายไฟสายไฟกูเอ้ยสายไฟเฉยสายไฟก็มา
อืม เปื่อยมากดูค่ะ เปื่อยมากมากเลย
รู้สึกปวดปวดนะ กูไปทำอะไรมาเนี่ย
อืม
เอาไม่รู้อ่ะโอ้พูดไป
กูไปทำอะไรมาวะเมื่อคืนกูปวดหัวเนี่ย
เอาละเอาละเอาละ
อืมอย่านะอย่านะ
เอาละเอาละ
ได้ยินในเสียงเนี่ยก็เป็นสิบ
ก็นี่บ้านกู
อยู่ห้าคนหกคนห้าคนเนี่ย
ก็นี่บ้านกู เอาน้ำมาอีกปากเปิดอะไรเนี่ย
อืมอร่อยมากเลย
เฮ้ย
แต่อร่อยจริงๆนะ ไม่ใช่พูด ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำเองแล้วยอตัวเอง แต่มันอร่อยจริงๆค่ะ
ถ้ามันก็คือแม่
อย่า โอ้ยมาเราเข้าบ้านหน่อย
ถ้าใครไม่เชื่อก็มาค่ะ มากินด้วยกัน มุดจอมากินด้วยกันเลยค่ะมามามา
นั่นแหละได้อยู่ได้ได้อยู่เป็นตำนานเลยนะเว้ย
บอกว่าอยู่กับไอพีอยู่นะ
อร่อยจริง
โอ้ยเปียกกูหมดแล้วเนี่ย
ๆ ดูเสียงได้ยินเสียงเจียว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 กันไหม
อยู่กับเตอร์ได้เพราะเตอร์มีรถมาอยู่คันนึง
คำสุดท้ายจะปิดคลิปแล้วค่ะ
แล้วมึงลองรถตัวเองด้วยนะเว้ย
อืม
มามันบอกว่าดีแล้วกูลุกขึ้น กูลุกขึ้นเอาไว้
ได้ได้มันไปไปชนรถเขาดังดังเฉยไอพีซีอ่ะใช่ปะ
เออใช่ใช่พีซี
ไอพีสีแดงไงสัส
เออดังเฉย
สีแดง
พีซีมันดังอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไปขยับอ่ะ
ไปขยับรถเขานิดเดียวรถเขาร้องเลย
อิ่ม กินเยอะ
ไอ้เหี้ยพีซีขยับใครนิดเดียวหรอ
คลิปนี้ลาแค่นี้นะคะ
เฮ้ยคนด้านนอกไม่เกี่ยวดิ
อย่าลืมติดตามกดกระดิ่ง
เหี้ยคนข้างนอกอาบน้ำมาแล้ว
กด subscribe
อาบแล้วเราอาบแล้วก็ฟิวเจอร์หรือเปล่า
ให้น้องปีใหม่กับยาย่าด้วยนะคะบ๊ายบายคลิปนี้แค่นี้จ้า
ถ้าเจอกูตั้งแต่ไหนไอ้สัสไอ้เหี้ยอาบน้ำรอเลยไอ้เหี้ย
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เฮ้ยนี่เพจำเนี่ยมึงต้องรู้จักไอเตอร์เดี๋ยวคนที่มาวันมันจะเรียนช่างไฟ
บ๊ายบายค่ะ
ไอคนนั้นคนนั้น
มันอยู่ปีหนึ่ง
เอาเหรอ
เออมันต้องรู้จัก